วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกับอาจารย์เจี๊ยบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ โกวิทยา รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ คุณภาพชีวิตดี มีคุณค่า มาตรฐานโลก ยินดีต้อนรับน้องๆ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และสถานที่อำนวยความสะดวกมากมายให้แก่นักศึกษา วันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับกองพัฒนานักศึกษาว่าตั้งอยู่ที่ไหน และให้บริการในเรื่องใด ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ กองพัฒนานักศึกษาตั้งอยู่ที่ตึกสำนักงานอธิการบดีหลังลานพระบิดา เมื่อน้องๆเดินมาถึงจะมั่นใจได้ว่ามีที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่น หอพัก ศูนย์อาหาร ศูนย์กีฬา และบริการอื่นๆอีกมากมาย เราไปดูกันได้เลยค่ะ หอพักภายในมหาวิทยาลัยที่ได้มาตรฐานที่สามารถรองรับนักศึกษาได้ถึง แปดพัน คน และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งไปรษณีย์และธนาคาร มีศูนย์อาหารของมหาวิทยาลัยที่เรียกติดปากกันว่า โรงช้าง ซึ่งมีอาหารให้เลือกมากมาย รสชาติอร่อย และราคาย่อมเยา ทุนการศึกษาทางมหาวิทยาลัยจะมีการช่วยเหลือทั้งทุนการศึกษาและทุนทำงานแลกเปลี่ยน ทุนทำงานแลกเปลี่ยน ทุนละ สี่พัน บาท โดยจะเปิดรับสมัครเทอมละหนึ่งครั้งในช่วงเดือนแรกของการเปิดเทอม ทุนการศึกษาต่างๆ มูลค่าทุนละ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาท บริการด้านกยศ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่กู้ต่อเนื่อง หรือเป็นนักศึกษากู้ใหม่ ก็สามารถปรึกษาพี่ๆได้ โดยทางมหาวิทยาลัยมีนักศึกษาที่ยื่นกู้ปีละประมาณ ห้าพัน คน นักศึกษาจะได้รับสวัสดิการในด้านประกันอุบัติเหตุ และประกันสุขภาพ หากเจ็บป่วยฉุกเฉิน นักศึกษาสามารถเข้ารับการรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ณ ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ และยังมีศูนย์สุขภาพนักศึกษา ให้การตรวจรักษาโรคเบื้องต้น โดยมีแพทย์และพยาบาลคอยดูแล ให้บริการในการผ่อนผันทหาร รวมถึงมีบริการรับสมัครนักศึกษาวิชาทหาร หน่วยบริการให้ปรึกษาเชิงจิตวิทยา และการส่งเสริมสุขภาวะของนักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมให้คำปรึกษาโดยนักจิตวิทยา ผู้ชำนาญการ สามารถปรึกษาปัญหาได้ทางเพจ Facebook Fanpage บ้านวัยใส สงขลานครินทร์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้คำปรึกษาเรื่องกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนานักศึกษา ทรานสคริปต์กิจกรรม พัฒนานักศึกษาตลอดหลักสูตร แบบขั้นบันได ตามอัตลักษณ์นักศึกษามอ ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่ปัญญา จิตสาธารณะ รายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์นี้เลยค่ะ และเพจ งานพัฒนานักศึกษามอ หาดใหญ่ พี เอส ยู Student Development Section ศูนย์กีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีทั้งกีฬาในร่มและกลางแจ้ง พร้อมให้บริการนักศึกษาอาทิเช่น สระว่ายน้ำ สนามวอลเลย์บอล สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามแบดมินตัน สนามเทนนิส สนามยิงปืน อาคารยิมเนเซียม รถไฟฟ้า บริการรับส่งนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย ให้บริการทั้งหมด สาม เส้นทาง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม น้องๆ สามารถดูได้ที่อีบุ๊กตามลิงก์นี้นะคะ